ป้ายที่อยู่ข้างทางที่เราถึงคือ 30 โซนสิ้นสุดลงแล้วนะคะ ตรงไปเนาะที่รัก
Soll ich mal was eingeben?
Ja, ich kenne den Weg nicht.
Ich auch nicht.
เดี๋ยว
Links.
Links โอเค เราจะเลี้ยวซ้ายนะคะ สัญญาณไฟแดง ไม่มีลูกศรอยู่ข้างใน ถ้าสมมติว่ามันเขียวแล้วเราก็จะต้องให้รถสวนทางไปก่อนนะคะ โอเคว่าคนข้ามถนนไม่มีนะคะ ไม่ต้องไปชิดรถข้างหน้ามากนะ เพราะว่าต้องเว้นระยะปลอดภัยด้วยนะคะ ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา แล้วเราใกล้เขาเกินไปเราก็ผิดนะคะ ทางม้าลายไม่มีคนข้ามไปต่อได้ ชื่อลูกไทย
Ja, habe ich auch gerade gedacht.
<laughs> ข้างหน้าโค้งซิกแซกนะคะ ทางตัน 30 ไฟเขียว จำกัดความเร็วที่ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใครจะจี้ตูดก็ปล่อยเขาไปนะคะ ปล่อยเขาเลยโอเค ยัง 30 อยู่นะคะ
Rechts Nee.
เหน่ forward เรามีป้ายทางเอกนะคะ
Aber 30.
Aber 30 ja. ชิค
Mhm.
เรามีสิทธิ์ไปก่อนนะคะ ข้างหน้าจะเลี้ยวขวาดูกระจกหลัง มองกระจกขวา ป้ายให้ทาง เราก็ไปหยุดแป๊บนึงเนาะ โอเค เขาจะเลี้ยวขวานะคะ
Hat aber jemand so einen schönen großen Rasen behalten, ne?
Ja, Mini Cooper Rasen hier auch schick. โอเค
Fahren ja viele Porsche, oder?
เรามา 30 กิโลเมตรต่อ ชั่วโมง
Hier links rein bei der.
เฮียลิงกระจกหลัง กระจกซ้าย ข้ามสิ่งกีดขวาง
Hier die Türen.
เฮีย
Ja, cool, ne?
อืม
Aber keine Briefkästen oder nichts.
รถห้ามจอดย้อนศร นะคะ ฟาราด เราหลบให้เขาหน่อยเนาะ โอเค เปิดไฟเลี้ยวซ้ายออกหน่อยนะคะ เพราะว่าเลนของเรามีรถจอดเนาะ เราจะต้องหลบให้เขา โอเค Restaurant ใจเย็นๆนะคะ
Der denn auf der Straße stehen bleiben, lass mal gucken, was auf einen zufährt.
ตรงไปเนาะ
Ja. Hier fahren noch Züge.
ถนนแคบนะคะ ลดความเร็ว แอง เบี่ยงซ้ายนิดนึง
Mhm.
เรามองไกลสุดเท่าที่จะไกลได้นะคะ
Klinik Dr. Gute.
อีก 200 เมตรเลี้ยวขวา กระจกหลัง กระจกขวา มองคนข้ามถนน ป้ายมีอะไรไหม Hier links กระจกหลัง กระจกซ้าย ไฟเลี้ยวซ้าย ไม่มีรถสวนทางมานะคะ ไม่มีคนข้าม ตรงไหนที่แคบก็แค่ลดความเร็วลงนะคะ ข้างหน้าเจอป้ายให้ทาง links อ่ะ rechts กระจกหลังกระจกขวา
Mhm.
ป้ายให้ทาง 30 โซนสิ้นสุดลงแล้ว ไม่มีรถ คนข้ามไม่มี โอเค ทางแคบ ถ้าไม่มีรถสวนเราก็ไปได้นะคะ โอเค เมื่อกี้ฝั่งเราเป็นลูกศรสีแดงแปลว่าเราจะต้องดูนะคะ Links rechts
Krass.
geradeaus โอเค วิ่งตาม GPS ค่อนข้างที่จะสับสนหน่อยนะคะ ให้เราเน้นการอ่านป้าย ถ้าคนเยอะเราก็อ่านในใจก็ได้นะคะ แต่เพิ่งจะชอบ เวลาที่เพิ่งมีความเครียดนะคะ กระจกหลัง กระจกซ้าย ไฟเลี้ยว มองข้ามไหล่
Ach, Hütten, die hier stehen, ne? Schön, schön, die alten.
เวลาที่เพิ่งมีความเครียดเพิ่งจะเหมือน ทางไม่คุ้นเลยอย่างเงี้ย
Sieht aus, als wenn das mal
ก็จะชอบพูดกับตัวเอง
Kaserne war.
อ่าฮะ
Militär.
โซเลี้ยวซ้าย กระจกหลังกระจกซ้ายไฟเลี้ยว รอก่อนนะคะ รอป้ายทางเอกนะคะ โอเค เรามีสิทธิ์ไปก่อน แต่ช้าๆได้พลาเล่มงามนะคะ ป้าย stop 1 2 3 ไม่มีอะไรมา ค่อยๆเลื่อนมา โอเค ตรงไป ข้างหน้าป้าย 30 โซน เด็กอยู่นะคะ ลดความเร็ว แล้วก็มองอย่างใกล้ชิด 30 โซนก็คือให้ขวาไปก่อน ซ้ายถ้าเป็นถนนนะคะ กระจกหลัง กระจกซ้าย ไฟเลี้ยว มองข้ามไหล่ซ้าย โอเค ใช้เลนนี้ไปก่อนเนาะ ยังไม่มีรถมา
Das sind hier alles echt teure Hütten hier, ne?
อย่าลดความเร็ว
Aber wenn du mal eben auf eine Autobahn willst, bist du ja einen halben Tag unterwegs, bis du eine Autobahn findest.
<laughs> เออ ขอบคุณค่ะ โอเคนะ อาจจะช้าหน่อย Danke schön ขอบคุณค่ะ ตรงไปนะ
Ja.
ไม่มีรถขวานะคะ กระจกหลังไฟเลี้ยวซ้าย มอง โอเค มินิคูเปอร์ ยา <laughs> จะหยิก ชุน ต้นไม้ 30 Zonen, ne? Schön. Oh, so groß. ขวามีรถไหม
Nach 200 Metern links abbiegen.
อีก200 เมตร ให้เลี้ยวซ้าย โอเค เปิดไฟเลี้ยวรอเนาะ
Links abbiegen.
30 โซนสิ้นสุด เจอป้าย stop ต้องหยุด1ครั้งนะคะ หยุดก่อน นับ1 2 3 โอเค ค่อยๆ ไม่มีรถมาก็ค่อยออกมานะคะ ไม่ต้องรีบ
Nach 200 Metern links abbiegen.
ข้างหน้ามีรถจอด ให้รถสวนทางมาก่อนนะจ๊ะ โอเค ไปเลี้ยวซ้ายนะคะ ถ้าเวลาสอบอย่าลืมมองข้ามไหล่ให้ชัดเจนนะคะ โยกไปทั้งตัวเลย เราจะเลี้ยวซ้าย เปิดไฟเลี้ยวซ้าย กระจกซ้าย เจอป้าย stop อีกแล้วนะคะ Viele Gebäude sieht leer auch, ne? Keiner wohnt.
Ja.
Guck mal, da auch.
Ich habe auch gedacht, das ist die schlechteste Lage hier im Viertel.
Oh.
Direkt neben der Bahn.
Ja. เว้นระยะไว้นะจ๊ะ
Sportplatz an der Seite.
ป้าย stop นะคะ เราก็มาหยุดที่เส้น1ครั้ง นับ 1 2 3 รถคันหลังเขาจะเป็นยังไงปล่อยเขาไปนะคะ เราเอาท่าที่เราจะต้องใช้สอบแล้วก็ท่าที่จะปลอดภัยก่อน เรามาหยุดที่เส้นก่อน1ครั้ง นับ 1 2 3 นะคะ แล้วก็มองซ้ายมองขวา อยู่กลางเลนเลยนะ มีรถจะข้ามไหม โอ้เยอะเลย มาหยุดจุดที่สามารถมองเห็นได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ โอเค
Nach 600 Metern rechts abbiegen.
ถนนนางเอก 600 Metern. Oh, guck mal, süß. Die Tiere.
Gar nicht gesehen.
Recht? Richtig?
Mhm.
โอเค 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 200 กิโลเมตร
Lass mal weiter um die Kurve.
อยู่ 200 เมตรนะคะ
Kirche.
Rechts abbiegen.
ข้างหน้าจะเลี้ยวขวาเนาะ แล้วก็เจอป้ายให้ทาง ไฟแดง
Ja, geht ja auch nichts anderes. <laughs> Oh, guck mal, wir sind wieder an der Baustelle, wo wir eben auf der anderen Seite waren.
โอเค
Nach 200 Metern links abbiegen.
ไฟแดงมีลูกศรนะคะ ก็จะหมายถึงมันเฉพาะของเรา มันเฉพาะเรา
Ja. Aua.
ดูไฟแดงแล้วก็ดูคนข้ามด้วยนะคะ มีสิ่งกีดขวางเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนิดนึง
Noch links abbiegen.
Links abbiegen.
Dann jetzt links ก็คือมองกระจกหลัง เปิดไฟเลี้ยวซ้าย มองกระจกซ้าย มาหยุดรอที่เส้นนะคะ ลูกศรอยู่ในไฟแดงก็แปลว่าถ้าไฟเขียวเราก็ไปได้เลย น้องหมาซิซิกไทยออก
Was ist die mit den Hunden?
Ja. เช็คสิ่งรอบข้างนะคะ มีลูกศรอยู่ในไฟแดง ถ้าไฟเขียวเราก็ไปได้เลย แล้วก็ระวังนิดนึงเผื่อมีคนหลงข้ามถนนอยู่ โอเค ไป ป้ายบอกว่าโค้งหักศอกไปทางขวา ระวังคนจะข้ามถนนนะคะ เรามีสิทธิ์ไปก่อนเพราะว่ามีป้ายทางเอก โอเค ถนนแคบลดความเร็วนิดนึง เมื่อกี้อยู่ในช่วงการตัดสินใจว่าถนนมันพอไหมไม่พอ สรุปก็คือไม่พอนะคะ มันแคบมากสำหรับสองคันสวนกัน จะต้องลดความเร็วลงนะคะ เนาะเผื่อมีรถเขาจะเปิดประตูอย่างเงี้ยก็อันตรายนะคะ เรามีสิทธิ์ไปก่อนนะ ข้างหน้ามีสิ่งกีดขวาง กระจกหลัง ไฟเลี้ยวซ้าย โอเค ตัวไม่ต้องนั่งติดเก้าอี้นะ ถ้าจำเป็นจะต้องโยกก็คือโยกทั้งตัวนะคะ ยื่นชะเง้อไกลสุดเท่าที่จะไกลได้ ทางม้าลายนะ
Da muss ich mal langsam vorbei.
Geradeaus?
Nach 200
Ja.
โอเค
Metern befindet sich das Ziel auf der linken Seite.
ความเร็วระดับคนเดินนะคะ เราจะไปทางตรงไปนะ ค่อยๆปล่อยครับ ปล่อยคันเร่ง โอเค ระวังคนเดินนะคะ
Von hier parken.
You like to park here?
Ja, can go ahead. Wir müssen hier nicht anhalten, ne? Kannst einfach weiterfahren. Wenn hier nichts.
Yeah. Private parking. Wow. Good for Fahrschule.
Guck mal links runter.
Schick. โอเค มีรถ
Das Ziel befindet sich auf der linken Seite.
Einfach weiterfahren.
นะ
Was immer ich hier eingegeben habe, war Blödsinn.
ทางแคบนะคะ โอเค Same Paris, we have been there.
Ja.
You remember? <laughs> Oder Switzerland.